มาครับ มาลุยเกม การแข่งขันกับวินเซนโซกันต่อ เกมต่อไปจะเป็นคาราบาวครับ มีคนยื่นยืมตัวมาทีมไม่ค่อยน่าสนใจแฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นบัญชีย้ายยืมตัวอยู่วินเซนโซ เกมต่อไปเจอคราดิฟ ใน EFL ครับหรือก็คือคาราบาวครับนั่นเอง quick sim ไปเลยไม่น่ามีปัญหา โอเคชนะไป 3-1 ยิงได้ด้วย วินเซนโซ เกมบอลถ้วยต่อไปก็ ในยูโรป้า ลีก เจอกับโบฮีเมียน FC ในนัดที่ 4 ของรอบแบ่งกลุ่ม เหมือนว่า สโมสรจะไม่ยอมเอาชื่อเราลงจากบัญชียืมตัวนะครับโอ้โห เจอกับโบฮีเมียน ก็น่าจะไม่มีปัญหานัดนี้ควิกซิมไปเลย โอเคชนะไป 3-0 ยิงอีกแล้วนัดนี้วินเซนโซ คะแนนขึ้นกันรัวๆ ก็รอบแบ่งกลุ่มกับรอบต้นๆทีมเราก็ถือว่าทำผลงานได้ดี นี่ขนาดในพรีเมียร์ลีก quick sim ไปอย่างเดียว ยังแอสซิสต์ไป 6 ประตูโอ้โห12 นัด 6 แอสซิสต์สุดยอดจริงๆฟอร์มมาแรง มันต้องมีถ้วยแล้วฟอร์มอย่างนี้ เกมต่อไปเจอกับนาโปลีในยูโรปาลีก มากันที่บ้านของ ไบรตัน เปิดบ้านรับการมาเยือนนาโปลี ในยูฟ่ายูโรปาลีก ส่งผมงอนไก่ น่าจะเลือกแมตช์เรตติ้งดีกว่าน่าจะทำได้หรือเปล่า โอ้โห คนเข้ามาดูกันล้นหลาม
ว้าว
จะดูใบทรงนี้ก็เท่เหมือนกันนี่หว่าทรงหงอนไก่ ทำผมสีเทาด้วย มี layer อย่างสวย มาดูกันที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงของไบรตัน ก็มาในระบบเดิม ระบบเก่ง 5-3-2 ของกลางตัวรุกก็ วินเซนโซ ตัวเก่งของทีม ประจำการอยู่ ส่วนนาโปลี มาในระบบ 4-3-3 ปีกตัวเก่งอินซิเญ่ก็ได้ลง อูนัส โอ้โห น่ากลัวจะจัด เปิดเกมมาลูกนี้ โยนยาวมาขึ้นข้างหน้า ออสตินการ์ดไหลให้วินเซนโซยกลูกนี้ให้เวปูโอ้โห ยิงยากอีก เกือบเข้า เปิดเข้ามาลูกนี้มงบูดโอ้โห สวย 1-0 ไปเลยลูกนี้คริสบูดมงทำประตูให้ไบรตันขึ้นนำนาโปลีไป1-0 โอ้โห เปิดแม่นอย่างกระจับวาง พอเราอัพพวกค่า การยิงกับ ความแม่นยำอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเห็นผลกันเลยทีเดียว ต่อบอลกันลูกนี้ของนาโปลี ฟาเบียน ไหลออกมาให้อินซิเญ่โอ้โหตัวอย่างน้อยหม่งถึงเฉย โอ้ยโคตรว่างด้านข้างอุนัส ยิงลูกนี้โอ้ยยัดเสาแรกไปเลย โอ้โหหลังห้าของเราทำไมเปิดช่องอย่างกว้าง โถมกันมาปิดตรงกลางกันหมดเลยอุ้ย sorry มาโอ้โห หลุดตำแหน่งเฉย มาลูกนี้ยังไงถึงกุยลี่ บิซูมาไหลมาให้วินเซนต์ ต่อบอลกันหน้ากรอบเขตโทษปูดยิงลูกนี้ไม่ผ่านผู้รักษาประตู เก็บตกได้เบิร์น สวย วินเซนโซ ยังไงแทงช่องนี้ให้กูอีลี่เอาไม่วิ่งต่อแล้วพี่โอ้โห โอ้ยชนกันอีกโอ้ย ยังเอาตัวรอดได้ โอ้ยช่องนี้ ยิงงูไม่ผ่านซานเชสสวยซานเชส เกมรุกของนาโปลีมาอีกรอบนึงยังไง โอ้ยชิงกันสองคน เก็บตกได้ ไหลมาลูกนี้สุดริมเส้น มาแย่งมาได้สวย คลัก ไหลมาให้วินเซนต์โอ้โหช้าเข้าอย่างเร็ว เปิดเข้ามา เวปูสกัดออกได้ ฟาเบียน ยังไงโอ้ โอเคเอา ชิบหายแล้วโอ้ย เจอลงโทษเลยลูกนี้ ไม่น่าเลย นี่เฮเลยครับ กองเชียร์ มาจากอิตาลี ยิงคมจัดจัด เข้าหน้าต่างเสาสองเลยเว้ย ลูกตั้งเตะหน้าปากประตูลูกนี้เบิร์นขึ้นหน้ามาของซานเชส บิซูมาเก็บได้ วินเซนไหลให้บูด ฝากมาที่วินเซนโซ โอ้โหเด้งลูกนี้โอ้ยโคตรสวย เอา เกรแฮมพอตเตอร์ บอกให้เราไปเล่นตำแหน่งแบ็คขวาเฉย ไม่ครับเราตัวทำเกม ไม่ฟังครับเข้ามาตรงกลาง ยังไง จับบอลได้ยิง บล็อกได้ ชิบหายมาอีกรอบนึงโอ้โห ซานเชสออกมาขวาได้ เบิ้ลเร็วมา จะหมดเวลาแล้ว เวปู ยังไง วิ่งเข้ากลางมารอรับบอลจากเพื่อนเลยลูกนี้บูดแทงสวย ยังไงวินเซนโซยังได้ยิงโอเค ตีเสมอในนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลา สวย ได้เฮเลยแฟนบอลชาวบ้าน เกือบหงอยแล้วไหมล่ะนัดนี้ นึกว่าจะโดนบล็อกได้แล้วลูกนี้ ยังไงเคลียร์บอลลูกนี้ ยังไม่เป่าอีกจานโอเค ไบรตันเปิดบ้านเสมอกับนาโปลีไป2-2 ในยูโรปาลีก ก็ถือว่าผลงานไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ยันเสมอนาโปลีได้เนี่ย 1ประตู1แอสซิสต์ ฟอร์มยังแจ่มต่อเนื่องวินเซนโซ บนยาวจัด เกมแฮมพอตเตอร์ เกมต่อไป quarter final ในคาราบาวครับ เจอกับนิวคาสเซิล โอ้โหในพรีเมียร์ลีก ฟอร์มของวินเซนโซก็ยังร้อนแรงเหมือนเดิม นี่ขนาด quick sim อย่างเดียวแล้วเนี่ย จัดไปแล้ว10แอสซิสต์โอ้โห ไม่มีใครอยากซื้อกูเลยเหรอเนี่ย ฟอร์มอย่างแจ่ม เจอ กับ นิวคาสเซิลที่ตอนนี้ในชีวิตจริงก็ฟอร์มแรงสุดๆ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีก ในชีวิตจริงของนิวคาสเซิลน่าจะสดใสแล้วไม่น่าจะตกชั้น แต่ ในที่นี้ในบอลถ้วยใน เกมของเรา ก็ต้องขอให้พี่แกหลีกทางให้วินเซนโซซะหน่อยนะคนมันจะเดิน ผมอยากได้แชมป์ลูกพี่ มากันที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงของไบรตัน วันนี้ก็มาในระบบเดิม 5-2-1-2 หรือ 5-3-2 นั่นเอง ก็หน้าเดิมๆแล้วช่วงนี้ ส่วนนิวคาสเซิลของสตีฟบูธโอ้โหพี่แกยังอยู่เลยสตีฟบูธ ตัวจริงโดนไล่ออกไปแล้ว หมายระบบ 5-2-3 น่าสนใจ บอลอยู่กับที่เวปู ฝากมาที่วูด วินเซนต์ลองซัดไกลดูโอ้โห วูดแบนปัดได้ ลูกเตะมุมลูกนี้เปิดโค้งเข้ามามง นึกว่าเข้าไปแล้วเว้ย ภาพโคตรหลอกตาโอ้โหอย่างไกล ไม่ตรงกรอบเลย วินเซนต์ฝากมาที่เวบู คืนมาที่วินเซนต์เจอเสียบลูกนี้เชฟรี่ กรรมการมึง แจกสักใบหน่อยสิลูกพี่ เล่นหยอดสั้นมาให้แลมตี้ ยังไงเวปู วินเซนต์แทงช่องนี้โอ้โหโคตรสวย โอ้โหคนแทงยังงงทะลุไปถึงเฉย วิ่งไปกอดเกรแฮมพอตเตอร์เลย โอ้ดูกันอีกรอบ โอ้โหนึกว่า จะโดนดักได้ซะแล้ว ดูเหมือนว่ากองหลังเขาจะช้าไปจังหวะหนึ่ง โอ้ยแอสซิสต์อย่างคม วินเซนต์ มาอีกรอบของวินเซนโซยังไงคลึงบอลรอเพื่อนเติมแทงช่องนี้ติด เวปู เก็บบอลให้ตลอดจริงๆคนนี้ สวยชิงกันหน้ากรอบโอ้ย ยิงอย่างเบา ลูกเตะมุมลูกนี้เปิดเข้ามาโค้งมงอ้าวเก็บตกได้โอ้โห เวปู ไหลมาให้วินเซนเปิดโค้งๆมาโอ้โห วินเซนโซ กุยลี่ เวปูเล่นกัน4คนบูดกุยลี่ยังไง ไม่ยิงมั้งวันนี้นี่ เอาไปต่อบอลกันที่บ้านเลยไหมพี่ โอ้โหโคตรสวย โอ้ย พี่แกยิงให้ดูเลยเว้ย เอ็ดเค ชิงกันไปชิงกันมามีช่องยิงเฉย
ว้าว
โยกหลบ โยกหลอกนิดนึงแล้วแทงช่องนี้ให้กับคริสวูด ยัดเสาแรกไป บอลบุกของนิวคาสเซิล ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ฮะ ลูกเตะมุมลูกนี้ของนิวคาสเซิล เปิดเข้ามายังไงบูดเคลียร์ได้ ไม่นะ บล็อกสวย เอา จุดโทษโอ้โห ย่องมายิงเฮ้ย ยิงยากอีกมึง สม บอลอยู่ที่วินเซนต์ ไหลมาง่ายให้กูอีลี่เล่นกัน3คนกับคริสวูด ยังไง ฝากไว้ที่วินเซนต์ไหลง่ายๆให้กูอีลี่โอ้โห โอ้ยิงคมจริงๆกองหน้าคนนี้ ตู้กันอีกรอบ แตะบอลง่ายๆลูกนี้หลุดเลยเว้ย โอ้ยจริง จนตัวปิวเลยเว้ย อย่างว่าลูกพุ่งอย่างแรง ยกออกด้านข้างมายังไง ตบเข้ากลางมา ลูกนี้เจอเสียบ ผู้ตัดสินให้เล่นต่อ กุยลี่ วินเซนต์ ยังแข็งอยู่ไม่ล้ม บิสุมายิงโอ้โห โคตรเวอร์ลูกนี้ ยัดเสาแรกไปดื้อๆเฉย ชิงกันหน้ากรอบประตู โอ้ย เกิน คิดจะเข้าก็เข้าลูกนี้ โอ้ย เกือบโดนเซฟ จะจบที่ 4 ประตูหรือเปล่านัดนี้ วินเซนต์ไหลง่ายๆมาให้เวปู เวปูย้อนมาให้บิสุมา บูดเล่นกับ วินเซนโซ หาช่องให้เพื่อนไหลง่ายๆมาที่เอนโดนี่ อ้าวบอลเข้าทางยิงลูกนี้โอ้ย 5-0 ไปแล้ว ฟอร์มแรงจริงๆเจ้าหนูวินเซนโซ มีส่วนร่วมกับประตูทุกนัดจริงๆ สวยงาม พอมีเพื่อนร่วมทีมที่ เข้าขากันมากๆก็เกมไหลลื่นจัดๆ วินเซนโซ ออกด้านข้างมาเอ้าถึงเฉย เบิร์น เป็นแบ็คที่ตัวใหญ่และมีความเร็วนะครับ ดันเบิร์น เอาขอช่องนี้ยิงนิ่มๆโอ้โหให้โคตรสวย โอ้โหชุดนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงนี้อย่าเปรียบนะเกม ห้ามเจ็บห้ามป่วยเลยพวกมึง เข้าขากันจุดสุด โอ้โหแต่งด้วยเท้าซ้ายกระดกมาด้านหน้า แล้วยิงแปลงง่ายๆด้วยเท้าขวา เบิร์นไหลมาให้บิสุมา วินเซนโซ ออกมาให้เวปู เอนโดนี่ เล่นกับบูด โอ้ยต่อบอลกันชิวจัดๆยังไงโอ้ยหมดเวลาไปเลยกรรมการบอกยิงเยอะเกินไปแล้วพวกมึง เข้ารอบต่อไปของไบรตัน ถล่มนิวคาสเซิลไป6-0
ว้าว
หน้าตาดูสดใส เลยเจ้าหนูวินเซนโซ ฟอร์มดีสุดๆช่วงนี้ ซ้อมอีกนิดหน่อยก็น่าจะไปเลเวล 21 ได้แล้วทีนี้ โอ้โห semi-final ของคาราบาวครับ เจอกับอาร์เซนอล โอ้ย บททดสอบ ก่อนไปรอบชิง ไม่เจอกันรอบชิงเลยวะ โอเค ก็ได้ไป up skill ก่อนที่จะไปเจอกับ อาร์เซนอลในบอลถ้วย perk ตอนนี้ก็ ใช้ 3 ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคดีนะ ส่วนที่ได้มาใหม่ก็เฉยๆแฮะ ส่วนชูดไกลเนี่ยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แฮะ มากันที่ค่าความสามารถที่เราจะเพิ่ม มีอยู่ 4 skill point จะเพิ่มอะไรดีวะ ตอนนี้เราเน้นไปที่เกี่ยวกับพวก ค่าพลังการยิง แล้วก็เกี่ยวกับ ลูกฟรีคิก กับพวกลูกตั้งเตะต่างๆ skill move ไม่ค่อยได้ใช้ท่าเท่าไหร่ฮะ ส่วน weak foot ก็ตอนนี้ 4 ดาวอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพิ่มพวกค่ายิงไกลกับ vision นี่ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ฮะ ส่วนในพวกค่าการยืนตำแหน่งอันนี้ก็ ไม่น่าจะ ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เพราะเราก็บังคับเองอยู่แล้ว ส่วน dribbling นี่แหละ พวกค่าการเลี้ยงบอลพวก ค่าความอึด stamina โอ้โห มีให้เลือกเยอะจัดๆ จะเอาด้านไหนดีเนี่ย ลังเลสองจิตสองใจ จะอัพไปเรื่อยๆแล้วไป เพิ่มที่ ค่าความสามารถสุดท้ายเลยหรือเปล่าที่มันจะเพิ่มที่ 10 แต้มอะไรอย่างนี้ ก็รอดูกันต่อไป ไปเจอกับอาร์เซนอลกันต่อ ได้มาเจอกันก่อนรอบชิงเฉย เทียรี่อองลีเปล่าเนี่ยถ้าดูไม่ผิดนะ น่าจะได้เล่นในบ้านของอาร์เซนอลนะ มาดูกันที่ Match Objective จะเลือกอะไรดีวะ ถ้าง่ายที่สุดในที่นี้ก็ต้อง เลี้ยงบอลให้ได้ 50% ก็น่าจะทำได้อยู่ โอ้โห อองลีอย่างเท่ ภาพพื้นหลังตรงหลังประตูเนี่ย มาดูกันที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงของมิเกล อาร์เตต้า วันนี้ก็ มาในระบบ 4-2-3-1 กองหน้าลาโบเด้ใครวะ เอาปาเตไปเล่นปีกซะแล้วอาร์เตต้า โอ้โห สมจริงจุดสุดเกมเนี่ย ไบรตันก็มาในระบบเดิม 5-2-1-2 ก็ยึดผู้เล่นตัวจริงจากบอลถ้วยก่อนๆอยู่ โอ้โห บอดเท้าไหลให้ โอ้โห เกือบ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ปาเต้ เจอแย่งได้ ลูกนี้ ยังไง วินเซนต์ไหลง่ายๆมาให้กูอิลี่ บูดเล่นกับวินเซนต์ ยังไง ไหลออกด้านข้างมาที่สตอรี่มาร์ช ตบเข้ากลางมาแทงช่องนี้ยิงโอ้ย โอ้วิ่งยังสวย รู้ใจกันสุดๆเปปูเพื่อนเลิฟ ฤดูกาลที่แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เวปูหายไปแบบนานพอสมควรเพราะบาดเจ็บนะครับ พอกลับมาก็ กลับมาเข้าขากันเหมือนเดิม ในช่วงแรกๆภาพกระตุกไปหนึ่งที ซากาดู ทำไมชื่อมันคุ้นจังวะ ไหลออกมาให้ซอรี่มาร์ช มาร์ชลากมาสุดริมเส้นลูกนี้ตบเข้ากลางมาวินเซนโซให้บูดโอ้โห อ้าวจุดโทษ สวยนานๆทีได้อุ้ย เบนไว้ โอ้โหโอเค รับหน้าที่สังหารจุดโทษลูกนี้ของวินเซนโซ คุมยากสุดๆโอเค โอ้โหเบ่งกล้ามไปทีหนึ่ง ฟอร์ม ร้อนแรงต่อเนื่องเจ้าหนูวินเซนโซ1ประตู1แอสซิสต์ในนัดนี้ ค่อยๆย่องมาหลอกหน้าเท้าโอ้โห ทำมาเป็นหลองเป็นหลอก พุ่งช้า สุดๆเลโนลูกนี้ เปเป้ ลาโบเด้ วิลเลียมเจอ เอาเปเป้ยิงไกลลูกนี้ไม่ผ่านมือซานเชสอุ้ยเกือบ ผู้เล่นค่าตัวแพงของ อาร์เซนอลคนนี้ยังโชว์ฟอร์มเก่งไม่ได้ ในนัดนี้ ยังไง โอ้โหขึ้นมาสูงกันจัดๆ เทอริล่าเล่นกับไว้ ออกมา ให้ลูกนี้โอ้โหคลาเคลียร์วิลเลียมเก็บตกได้ ยังไงตอเรล่า สวย เอา ยังได้อยู่ อ๋อลูกตั้งเตะฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ19หลาชิบหาย ข้ามหลอก ยิงลูกนี้วอดพาวโอ้ยเจ้าพ่อ ลูกฟรีคิกเกือบ ยังไงสวยสกาดูดักบอลสวย สอรี่มาร์ช เปิดออกโอ้ยโคตรสวยตั้งลูกนี้โอ้โห น่าจะไหลต่อให้วินเซนโซแฮะ ซากาดูเก็บตกได้ วินเซนโอ้ย เลโน ทดเวลา2นาที กำลังจะเข้ารอบชิงแล้วโอเคพิซูมา ปล่อยให้วินเซนโอ้โหเสียบลูกนี้หมดเวลา ก็ ในที่สุดเราก็ได้จะ ชิงบอลถ้วยสักที ก็มาตามดูว่าจะได้หรือเปล่า EP นี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า